อะไรอยู่เหรอคะ
ดอกไม้ วันนี้พี่ออโต้จะพาไปดูที่ไหนดูไร่เหรอ
ดูไรคะ
ไหนดูมะม่วงก่อนดูมะม่วง
นั่น
เรามีมะม่วงเยอะไหม
เยอะ
ไหนดูดิไหนพี่ออโต้ไปจับมะม่วงดีกว่า อุ้ยไหนดูดิ
ยางมันเป็นเยอะ
ยางมันกระเด็นใส่เหรอ นี่มะม่วงบ้านพี่ออโต้อันนี้มะม่วงโชคอนันต์ โอ้เราต้องบอกว่าต้นเล็กๆนี่กินทั้งปี อันนี้จะเป็นบริเวณที่แบบน้ำท่วมขัง เราจะเปลี่ยนเป็นทำนาแล้วก็เลี้ยงปลากัน ไหนพี่ออโต้จะพาไปดูที่ไหนครับลูก <coughs> พาไปดูในไร่เหรอ
แล้วที่ไก่ป่าหนูมันอยู่ไหนครับ
อะไรนะครับ
ไอ้ไก่ป่าหนูมันอยู่
ไก่ป่ามันอยู่ท้ายไร่ตรงนู้น
ตรงนั้นเหรอ
ใช่ ไก่ป่ามันอยู่ท้ายไร่
มันอยู่ท้ายท้ายไร่
อ่ะเดินเดินไปเดินเดินไปดูดีกว่า เราไปดูท้ายไร่ซิเผื่อเจอไก่ป่า
อ๋อแต่ว่าตอนนี้มันเช้าแล้วเหรอ
ใช่ มันเช้าแล้วแต่เราจะเพาะมันสายแล้วส่วนใหญ่ไก่มันจะกลับบ้านมาที่
อ๋อไก่มันกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่ไปไปดูท้ายไร่ดีกว่าปะ
โอ๊ยโอ๊ย มันคง
อืม
ส่วนใหญ่ไก่ป่าร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ตลอดดิ
ใช่ไก่ป่าร้องเอ๊ะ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 เหรอ
ใช่ครับออโต้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันเหมือนหมีเปล่า หมีสามตัวเปล่า เออเลยโอ้โห
หมีมัน ร้องรอบ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งครึ่งหนึ่งแบ่งกับจตา เราจะเอาไป ทำอะไรนะเราทำนาเหรอแล้วก็เราทำกระต๊อบใช่ไหม ทำกระต๊อบทำนาแล้วทำกระต๊อบไว้แบบ นั่งกินนั่งทำอะไรกันเงี้ย โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเราก็จะสร้างกระต๊อบเราจะขุดคลองให้พี่อาโต้แล้วเราจะเลี้ยงปลาเนาะ
ครับแล้วพี่ออโต้ลงไปได้ไหม
ได้ปะ ไปเลยไปไหนไปนู้นน่ะ
เพราะพี่ออโต้ลงน้ำหนูไม่หรอก
อ๋อถ้างั้นเรากลับบ้านไหม
เออออโต้ไปดู
ดูอ่าดูดูดิเราจะสร้างกระต๊อบตรงไหนไปชี้สิชี้บอกกับพ่อสิ
สายฟ้า
สายฟ้าเลยเหรอ
หิน อยู่นี่
ตรงนี้เลยเหรอ อืม แบ่งส่วนหนึ่งแบ่งแบ่งส่วนหนึ่งไว้แบบ ปลูกคงปลูกข้าวนะปลูกมันก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินอะไรนะ
ปลูกคงปลูกข้าวเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นมั่งเกี่ยวข้าวบ้างเผื่อจะได้ปูกินเนาะพี่อาโต้เนาะ
ครับออโต้คิดว่ามีออโต้คิดว่ามีปูน้ำด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวเราเอาปูนามาเลี้ยงเอาหอยมาเลี้ยงแล้วก็เอาปลามาเลี้ยงเนาะ
ปูนา
เอากบมาเลี้ยงด้วยป่ะเอากบมาเลี้ยงด้วยป่ะ
อบอบออโต้ชอบกบอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วออโต้จับกบได้ไหม
ได้ถ้าเกิดข้าวไม่มีคนเกี่ยวเดี๋ยวจะพ่อเอาเป็ดมาเลี้ยงเลยให้กินข้าวเลย เราจะได้กินไข่เป็ด
เย้ แล้วทำไม แล้วทำไมเดตา แต่ยายถึง ถึงได้ต้อง เอาไก่มากินงั้นเหรอ
ใช่ อันนี้เราเอามากินก่อน เพราะเราจะเลี้ยงไก่ไข่ เราจะไม่ได้เลี้ยงไก่บ้าน เนาะ เพราะว่าสองฝั่งมันมีมัน เขาปลูกมันกับปลูกข้าวโพด เดี๋ยวไปกินข้าวโพดเขา เนาะ ไป ขึ้นบ้านดีกว่า เราไปดูชมพู่ด้วย ชมพู่ ชมพู่
สายฟ้า
สายฟ้าเลย โอ้ไปละ ไปแล้ว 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 ที่บ้านปีนี้นี่มะพร้าวดกมาก ดกมาก มีมะพร้าวน้ำหอม แต่อันนี้มันไม่ใช่น้ำหอมเตี้ยเนาะ แต่ก็อร่อย แล้วก็จะมีมะพร้าว พวกมะพร้าวแกง มีหน่อไม้ ครับ ครับ
ช้าเกินไปแล้วคะ
ช้าเกินไปแล้วเหรอ
ออโต้ชนะ
อ๋อ ไป เดี๋ยวเราไปดูมะนาวไหม เขาบอกมะนาวแพง เราไปดูมะนาวบ้านเราสิ
มะนาวอยู่ไหน
ใช่ มะนาวตรงตรงต้น ตรงต้นกะเพราของน้องสาวอะ
น้องสาวอยู่นะ
ใช่ อ๋อ
ผมจะพ่อไป
กิน กินชมพู่ก่อน กินชมพู่ก่อน
ชมพู่
ว้าว
เด็ดชมพู่ลูกเล็กนะ
อ้าว ชมพู่นะ อ่าฮะ หัวเขากินนะ
เอาตัวเช้า
อือหือ ดูมะนาวบ้านเราเดี๋ยว ลูกใหญ่มาก
แบบ
อือหือ
ถ่ายออโต้ด้วย
อ่ะค่ะ ถ่ายพี่ออโต้กับมะนาว หนึ่ง ยืน หนึ่ง สอง สาม นี่มายืนคู่กับมะนาวลูกเนี่ย
ตัวเล็ก
หนึ่ง สอง สาม
ทำไม
โอ้โห อร่อยอ่ะ ชมพู่อร่อย ขอกินอีกได้ปะ
ได้ครับ
อื้อหือ เอาไปก็ลงมาดูในได้ก่อน
โอเคครับ
อันนี้พริกมะเขือ อันนี้โซนหน้าบ้านเขาบอก โซนพืชผักหน้าบ้าน
นี่คือโซนค่ะ
อ่า อืม ดูมะนาวเลย เยอะมากเขาบอกมะนาวแพงบ้านเรามะนาวไม่เคยขาด ไปเลย ดูฟัก ดูฟัก ฟัก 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 นี่ อันนี้ต้นมะละกอบ้านเราเนาะพี่ออโต้เนาะ มะละกอแกง หูฟักบ้านเรา โอ้โหดู ออกมาอีกแล้ว เยอะมากฟัก
พึ่งมันมากิน
ฟักเยอะไหมพี่ออโต้ฟักอยากจะไปเหยียบมันนะลูก
เดี๋ยวก่อนแต่พ่อเดี๋ยวก่อน
ฮะ ไหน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  ไหนฟักอยู่ตรงไหนพี่ออโต้ไปชี้ดิ โอ้
ตรงเนี้ย
ยอันนั้นผึ้งอันนั้นผึ้ง ดูผึ้ง
พึ่งแล้วทำไมพึ่งต้องกินฟักด้วยเหรอ
ไม่ผึ้งมันกินเกสรดอกไม้ไงลูก โหพี่ออโต้อันนี้แดงมากอันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห โอ้อ่ะพี่พี่ออโต้มามาถ่ายรูปคู่กับมะม่วงหาวมะนาวโหดิ หนึ่งหันหน้ามาหาเจ้าพ่อหนึ่งนี่หันหน้ามาฝั่งนี้แล้วชี้มืออย่างเงี้ย ตึ้ง โหสุดยอด นี่ฟักฟัก โอ้แค่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านี่เรา เราได้กินของเต็มเลยเนาะ เอ้อันนี้มะละกอ ไอ้นั่นก็มะละกอ ไป
มะละกอสูงไหม
ใช่เอาไปดูไปดูกล้วยพาพาพาคนอื่นเขาไปดูกล้วยบ้านเราด้วย กล้วย กล้วยบ้านเราแบบ โหลูกใหญ่มากไปไปไปดูเร็ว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 
ลงลง
โอ้โห นี่พี่อาโต้มายืนตรงนี้ มายืนกับกล้วยมายืนกับกล้วย โอ้ นี่ กล้วยบ้านพี่อาโต้ดูดิ ว้าว
ตัวมีหมาจิ้งจอก
ว้าวกล้วยใหญ่มากพี่อาโต้
ตัวมีหมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกอยู่ที่ไหน ไม่แต่พี่โต้เดินนำได้แต่พ่อเดินพาเดินไป มันแห้งแล้วมันแล้งเราก็ฉีดยาเราก็ไอ้นี่เป็นไปดูฝรั่งดูฝรั่งด้วย
ไม่เอาค่ะ
ฮะ
ไปหลังกลับก็ได้
ถอยหลังกลับเหรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อพาคนอื่นเขาไปดูต้นไม้แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะ เดี๋ยวจะพ่อมานะ